สวัสดีครับ เพื่อนๆพี่ๆที่ติดตามรับชม ช่องโชติพระบ้านนะครับ วันนี้ผมกลับมาอีกครั้ง มีพับผงหลวงปู่โต มาให้รับชม และแบ่งปันกันอีกหนึ่งองค์นะครับ องค์นี้เป็นพิมพ์เส้นด้ายนะครับ เป็นพิมพ์เส้นด้าย วันนะจะเป็นสีขาวนะครับ พิมพ์เส้นด้ายองค์นี้ พระหลวงปู่โต วัดระฆังนะครับ ลองมารับชมเนื้อหาพิมพ์ทรงกันนะครับ พิมพ์ค่อนข้างจะชัดนะครับเกศใบหน้าและวงแขนนี่ เส้นสายลวดลายจะเป็นเส้น ก็เหมือนที่ชื่อนะครับ พิมพ์เส้นด้าย คือเส้นเขาจะไม่ใหญ่นะครับฐานทั้งสามชั้น หน้าตักก็จะไม่ใหญ่นะครับเส้น ก็น่าจะเป็นด้วยเหตุนี้นะครับ ที่เขาเรียกว่าพิมพ์เส้นด้าย องค์นี้วันหน้าขาวนะครับ ที่องค์พระนี่จะมี น่าจะแก่ แก่ปูนนะครับถึงเป็นสีขาว ที่องค์พระนี่จะมี ที่เขาเรียกอะไรแคนแคนแคนไซต์หรือแคลเซียมอะไรนะครับ เกาะอยู่ทั่วองค์เลยนะครับ เม็ดมวลสารค่อนข้างชัดเจนนะครับ องค์นี้ เส้นวงแขน ชัดเจน ฐานชั้นที่ชั้นแรกนะครับ ชั้นล่างสุด ปลายด้านซ้ายจะเปิดนะครับ ไม่ปิดนะครับ ด้านซ้ายมือเราเนี่ยนะครับ ด้านขวาองค์พระเนี่ย ปลายตรงนี้นะครับ จะเปิดนะครับ นี่ครับจะมีแคน แคนไซส์เกาะ ทั่วองค์เลยนะครับองค์นี้ ด้านข้างขององค์พระนะครับ นี่ขอบด้านบนนะครับ ขอบด้านบนนะครับ ขอบด้านล่างนะครับ นี่ด้านหลังขององค์พระนะครับจะเป็นอย่างนี้นะครับ ด้านหลังองค์พระจะเป็นอย่างนี้นะครับ ลองพิจารณาดูนะครับ เป็นอีกองค์หนึ่งนะครับที่หลวงปู่ได้สร้าง และเสกไว้นะครับ พิมพ์เส้นด้ายนะครับ สนใจ สอบถามได้นะครับ เบอร์โทรนะครับ ขอบคุณที่รับชมครับขอบคุณครับสวัสดีครับ